ครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการก่ออิฐพี่น้องก่ออิฐมวลเบาครับผมเบิ่งครับผมพี่น้อง อันเราก็สิเอาปูนกาวครับแลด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 ก่อนพี่น้อง แลดในก้อนอิฐครับผม เบิ่งครับผม แลดในก้อนอิฐเลยครับผมพี่น้องปูนกาวครับผมแลดในก้อนอิฐครับผม อืม แลดในก้อนอิฐเราก็ตั้งครับผมบัดนี้ ตั้งให้มันอยู่ในเอ็นครับผม มันก็บ่ยากครับพี่น้องกัน ก่ออิฐมวลเบานี่ครับผม เบิ่งครับผม เอาใส่เกียงคอแหน่เล็กน้อยครับผมให้มันเสมอเอ็นครับผม คอหน้าคอหลังพี่น้อง อ้าว แล้วครับผม ส่ำนี้ครับผมวิธีการก่ออิฐมวลเบาครับผมเบิ่งขั้นตอนการก่อครับผม ปูนไปปูนกาวครับผมบ่ต้องทาหลายพี่น้องทาน้อยๆครับผมทาพอแต่มันติดครับผมเบิ่งครับผมวิธีการทาครับผม แปดแปดแปดครับผม คักหลายพี่น้อง มาอัน อันนี้นำบ่าวโช่นครับผม ก่ออิฐมวลเบาครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งกัน กันเวียกบ่าวโช่นครับผมมื้อนี้ก่ออิฐมวลเบาครับผมตั้งปั๊บบัดนี้พี่น้อง ทากาวแล้วก็ตั้งปั๊บเลยครับผม เออพี่น้องบ่ยากครับพี่น้องว่าแต่เราขึงเอ็นได้ครับผม เราก็มันก็สิไปนำเอ็นครับผมเราก็ทานิดหน่อยครับผมบัดนี้อิฐมวลเบานี่พี่น้อง บ่ต้องทาหลายครับผมทานิดหน่อยก้อนอิฐมวลเบามันบ่ได้เปลืองคือปูนก่ออิฐอันบล็อกธรรมดาครับผมคันก่ออิฐบล็อกธรรมดานี่บัดนี้สิเปลืองปูนครับผมพี่น้องแต่ว่าก่ออิฐอันนี้ บ่เปลืองปูนครับผมปูนก็บ่เปลืองพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นปูนกาวครับผมเหนียวแน่นทนนานครับผม เบิ่งครับผมวิธีการ อัน ทาปูนครับผมเบิ่งครับผมปืดปืดปืดเลยพี่น้องลืดปืดลืดปืดเลยครับผม ลืดปืดลืดปืดเลยครับผมพี่น้องเบิ่งครับผมโอ้ยคักหลายพี่น้องสุดยอดครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการก่ออิฐมวลเบาครับพี่น้องเบิ่งเอาปูนลูบลูบทั้งท้องแล้วก็ลูบทั้งหัวมันครับผมเอามาตำกันพี่น้องโป๊กเข้าไปปึ๊บเรียบร้อยพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ยากเลยพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าแต่เขาตั้งขึงเอ็นครับผมให้มันไปนำเอ็นครับผมถ้ามันบ่ได้เราก็ใส่ค้อนเคาะแหน่เล็กน้อยครับผมอัน อันปูนนี่ครับผมแต่ว่าเราก็ไปเรื่อยๆครับผมก่อไปเรื่อยๆเบิ่งครับผมก่อได้หลายเติบแล้วล่ะพี่น้องสองก้อนครับผม เบิ่งครับผมให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ก่อไปเรื่อยๆครับผม ก่ออิฐมวลเบาพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาก่ออิฐมวลเบาครับผมเบิ่งพุ่น ถ้าพุ่นก็ก่อคือกันครับผมก่อรัดกันครับพี่น้องเป็นกำแพงเป็นห้องครับมื้อนี้ไปแอมห้องครับผม แอมห้อง ห้องออฟฟิศเพิ่นครับผมมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาก่ออิฐครับผมก่ออิฐมวลเบาพี่น้อง มามามาครับผมมาเบิ่งผมลืดปืดลืดปืดครับผมเบิ่งครับผม บ่ได้ยากเลยพี่น้อง บ่ยากบ่ช้าครับผมไผก็เฮ็ดได้ครับพี่น้องกันก่ออิฐมวลเบานี่พี่น้องปึ๊บเข้าไปพี่น้องให้มันอยู่ในเอ็นครับผมถ้ามันบ่ ให้มันอยู่ในเอ็น คันมันบ่ได้เราก็ค้อนเราก็เคาะแหน่เล็กน้อยครับผม ป๊อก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 พี่น้อง เคาะด้วยความป๊อกป๊อกป๊อกให้มันอยู่ในเอ็นครับผม ส่ำนี้ครับผมบ่ได้ยากพี่น้อง บ่ยากบ่ซ่าเลยครับผม อันก่ออิฐมวลเบานี่ครับผม ก็ไปครับผม ก่อไปเรื่อยๆครับผมบัดนี้ มันง่ายครับผม ก่ออิฐมวลเบานี่สิก่อบ่ยากครับผม ก่อง่ายครับผม มันบ่คืออิฐบล็อกครับผม อิฐบล็อกนี่สิใช้ปูนหลาย แต่ว่าอิฐมวลเบานี่สิใช้ปูนน้อยครับผม ก็ประหยัดยาวก็ยาวกว่ากันครับผม เอาครับผม เราก็คันย้านมันบ่ตรงเราก็ระดับน้ำตั้งครับผม ได้แล้วครับ ได้แล้วเราก็จัดต่อครับผม ไปครับผม เบิ่งครับผม ก่อคราวเดียวพี่น้อง ก่อคราวเดียวครับผม ก่ออิฐมวลเบาครับผม มันก่อง่ายครับผม มันบ่คืออิฐบล็อกครับผม ฝั่งทางนั้นเพิ่นก็เชี่ยวชาญแหน่เล็กน้อยครับผม เพิ่นก็เลยเฮ็ดเร็วครับผมพี่น้อง ก่อได้เร็วครับผม แต่ว่าฝั่งทางนี้ก็ อั่น ช้าช้าครับผม เรื่อยๆมาเรียงๆครับผม ก่อ บ่ บ่ได้ฟ้าวหยังครับผม งานรายวันพี่น้อง งานรายวัน คันแม่นงานเหมานี่สิเร็วกว่านี้ ตอนนี้เฮ็ดงานรายวันครับผม งานรายวันก็ไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับผม เพิ่นว่า อั่น คันงานเหมานี่ก็สิเร็วแหน่เพิ่นว่า ช่างเพิ่นก็ว่าครับผม เพิ่นเฮ็ดงานรายวันครับผม ฝั่งนั้นนั่นเฮ็ดงานรายวันบ่แม่นงานเหมาว่าซั้น คันฟ้าวแหน่บ่ได้งานให้เพิ่นมามื้อแรกว่าซั้น โชว์กล้ามดากเพิ่นว่าพี่น้อง โชว์สเต็ปให้ช่างให้เจ้า อั่น เจ้าของงานเบิ่งว่าเฮ็ดได้หลาย มันบ่ได้ยากเลยเลาว่า อั่น ผู้ใหญ่ที่เลาก่อครับผม แต่ว่าบ่าวโช่นก็บ่ได้ก่อนำเพิ่นดอกครับผม อั่น อั่น เพิ่นคาแต่ถ่ายคลิปครับผม อั่น ก่อ คันถ่ายคลิปแล้วพู้นล่ะพี่น้อง บ่าวโช่นก็สิได้ไปก่อช่วยเพิ่นครับผม ก็ก่อเป็นอยู่ครับผมพี่น้อง บ่าวโช่นก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถ่ายคลิปก่อนครับผม ถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปจบพู้นล่ะพี่น้องจั่งสิได้ อั่น ไป อั่น นี่ให้พี่ให้น้องเราเบิ่งครับผม ไปก่อครับผม อั่น ตอนนี้ก็อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม วิธีการก่ออิฐมวลเบาครับผม มันบ่ยากครับผม อั่น ผู้ใดก็เฮ็ดได้พี่น้อง ก่ออิฐมวลเบาครับผม เราก็ตั้ง อั่น ว่าแต่มีเอ็นครับผม ขึงเอ็นก่อนครับผม อั่น เป็นคูเพิ่นว่า คนเฒ่าเพิ่นสิว่าเป็นคูครับผม ว่าแต่มีคูเบิ่งครับผม ยาวไปพู้นครับผม อั่น ตัวนี้ก็ช่าง อั่น เพิ่นเฮ็ดงานรายวันว่าซั้น บ่แม่นงานเหมาเด้อเพิ่นว่า ปาด ปาดปูนก่อนครับผมที่แรก อั่น ก่อนแรกก็ได้ปาดปูนก่อนครับผม พยายามมาปาดปูนครับผม ปาดปูนแล้วก็ อั่น เอา ปาดปูนไว้ก่อน ปูนมาทาทาทาครับผม เราจั่งค่อยเอาอิฐมาวางครับผม ก็แล้วแต่สูตรช่างครับผม บางคนเพิ่นก็ อั่น ใส่ก้อนอิฐครับผม สูตรนี้ก็ อั่น ได้ครับผม เอาปูนมาวางก่อนก็ได้คือกันครับผม ปาดปูนเล็กน้อยครับผม พอให้มันติดกันครับผม ปูนกาวครับผม เหนียวแน่นทนนานครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นปูนตาจิงโจ้ครับผมบ่แม่นจระเข้เด้อพี่น้องจิงโจ้ครับผมจิงโจ้ก็ดีคือกันล่ะครับผมตัวนี้วิธีการตั้งครับผมตั้งก้อนแรกครับผมตั้งให้มันอยู่ในเอ็นครับผมถ้ามันบ่อยู่ในเอ็นปานใดเราก็ค้อนเราก็ก่อลงครับผมให้มันแคบๆครับผมก่อเข้าแหน่เล็กน้อยครับผมคือจั่งอันอันที่ผ่านมาล่ะพี่น้องก็ก่อไปเรื่อยๆครับผมตั้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม พอฮอดบ่อนนั้นเราก็ต้องใช้อัน อันมีดมีดครับผม สิใช้มีดตัดครับผมเบิ่ง เราก็ใช้มีดอิโต้ตัดครับผม มีดอิโต้อัน มีดอิโต้อันเกี่ยงงามาครับผม สับสับสับพี่น้องบ่ยากเลยครับผมบางบ่อนมันก็สิใช้เลื่อยละเลื่อยลันดาบางบ่อนก็สิใช้เลื่อยอัน อันเลื่อยเลื่อนครับผมแต่ว่าช่างเขาใช้มีดอิโต้ครับผมเรียบร้อยพี่น้องสับความหลายบาดเลยพี่น้อง ก็ทากาวครับผมทาปูนกาวครับผมทากาวทาปูนกาวครับผมวางเรียบร้อยปึ๊บปึ๊บ บ่ใช้บ่ยากเลยครับผม ปาดอีกครับผมปาดอีกปืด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 ครับผม วางปั๊บพี่น้อง ยอดครับผมมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับผม ก่ออิฐมวลเบาครับผมนี่ล่ะพี่น้องวิธีการให้เอ็นมันตรงครับผม ปึ๊บพี่น้อง เบิ่งครับผม เบิ่งบัดนี้ เบิ่งว่ามันได้หรือบ่ได้ครับผม เคาะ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 ครับผมแล้วก็เล็งครับผมเคาะแล้วก็เล็งคันมันได้ก็เอาเลยพี่น้อง คันบ่ได้ก็ผ่านครับผมคันบ่ได้ก็ถือว่าผ่านครับผม เราก็มาเล็งเบิ่งเล็งเล็งให้มันได้ครับผม เล็งว่ามันได้ครับผมอันนี้ก็ก่อก่อต่อไปครับผม ก่อกาวครับทากาวก่อนครับผม แล้วแต่ช่างเด้อครับผมบางช่างช่างเพิ่นก็ทาทาก่อนบางก่อนก็วางก่อนครับผมแล้วแต่ช่างครับผมแล้วแต่ความถนัดของช่างครับผม ช่างบางคนก็สิถนัดบ่คือกันครับผมเฮ็ดบ่คือกันดอกพี่น้องแต่ละช่างครับผมบ่คือกันครับผม ทาแล้วเราก็มาวางก่อนครับผมวางปึ๊บพี่น้อง เบิ่งครับผม ทาแล้วก็วางครับผมเคาะเคาะบัดนี้ป๊อกป๊อกป๊อกครับผมค้อนเคาะป๊อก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  เอาเอ็นมาขึงครับผม บัดนี้เราก็สิหาเอ็นมาขึงมัน ขึงให้มันได้ครับผมนี่ช่างเขาทยอยไปแล้วพี่น้องช่างทางนี้กำลังแล้วครับผม กำลังได้แถวเดียวครับผมกำลังสิก่อแถวต่อไปครับผมช่างทางนี้ครับผมไปครับผม คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้คันบ่สร้างก็บ่มีพี่น้องกรรมกรครับผมกรรมกรคนชั้นชั้นแรงงานครับผม มาก่ออิฐมวลเบาครับมื้อนี้มาสู้ไปนำกันครับผมสร้างไปนำกันพี่น้อง เบิ่งครับผมนี่ก็คือการอันที่ก่อแล้วครับผม เบิ่งครับผมก่อแล้วแล้วครับผมเหลือแต่ห้องในครับผม ก่ออันมื้อเดียวครับผม มันก่อได้หลายครับผมก่ออิฐมวลเบาพี่น้อง อันทางในนั่นก็ก่อก็ได้ก่ออีกได้คือกันครับผมเบิ่งบาดนี้ก่อแล้วก็สิเทครับผม เบิ่งครับผม หลังจากที่เราก่อก็ให้พี่ให้น้องมาชมครับผมผลงานครับผมมึง อื้อคักๆพี่น้องมึงครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นทางในครับผมก่อแล้วครับผม ก่อแล้วก็สิได้เป็นการฉาบครับผม เดี๋ยวสิเดี๋ยวบ่าวโซนก็สิถ่ายมาให้เบิ่งใหม่เด้อครับพี่น้องกัน การฉาบอิฐมวลเบาครับผม ตัวนี้เป็นการก่อก่อแล้วครับผม ก่อก่อขึ้นแล้วก่อขึ้นแล้วแล้วก็สิได้เททับหลังแล้วก็บัดนี้ก็สิก่อขึ้นอีกเลยก็จั่งสิได้ฉาบครับผม เบิ่งผลงานพี่น้อง สุดยอดครับผมมื้อนี้ อีหลีครับผม สุดยอดอีหลีครับผมมื้อนี้เบิ่งครับผมเบิ่งช่างเพิ่นก่อทางในครับผม ปั๊บโลด วางปั๊บโลดครับผมบ่ได้ยากเลยครับผม สุดยอดเพิ่นว่าช่างเพิ่นว่า <laughs> คันบ่มีค้อนครับผมก็ปั้นทุบก็ได้เพิ่นว่า <laughs> มืออาชีพมืออาชีพเพิ่นว่าช่างเพิ่นว่าครับผม ครับผมมื้อนี้บ่าวโซนก็ขอฝากช่องเฮียโซน Channel เนาะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวโซนเฮ็ดคลิปต่อไปมื้อนี้บ่าวโซนขอ